สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้ผมไอซ์ วารินมาแนะนำพระเครื่องนะครับของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ งบพันถึงสองพันนะครับ พระเครื่องรุ่นนี้คือขุนแผนปลาไหลเผือกนะครับ ขุนแผนปลาไหลเผือก ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดทองแดงนะครับ ตะกรุดทองแดงจัดสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น องค์นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่ประมาณพันสองพันนะครับ ท่านใดมีนะครับ ก็ส่งมาปล่อยได้นะครับ รับเช่าเหมือนกันนะครับ หรือท่านใดอยากบูชานะครับ ก็มีให้บูชานะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ มีเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่มีก็รับจัดหานะครับ ท่านใดอยากปล่อยอยากเช่านะครับ ทักไลน์มาได้นะครับ ที่ไลน์แอดนะครับ ไอซ์ วารินฯ หกหกหกนะครับ หกสามตัว มาดูรายละเอียดพระนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นพระขุนแผนนะครับ แล้วก็มีตะกรุดคู่นะครับ ตะกรุดองค์นี้เป็นตะกรุดทองแดงนะครับ จัดสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น องค์นะครับ ทองแดง ด้านหลังเป็นปลาไหลเผือก แล้วก็มีสีผึ้งนะครับ มีสีผึ้งแดงๆนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากหาพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ สิริจันโทนะครับ ตอนนี้กำลังร้อนแรงนะครับ มีแต่คนถามหานะครับ อันนี้เป็นพระเครื่องหลักพัน สองพันนะครับ พันสองพัน โอเคครับผม ท่านใดมีหรืออยากเช่าบูชานะครับ ก็ทักไลน์แอดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมก็ขอฝากติดตามนะครับ ทั้งช่องทาง TikTok YouTube Facebook นะครับ หรือ ไลน์ แอดนะครับ อยากส่ง อยากสอบถามอะไรรายละเอียดอะไรก็ทักไลน์ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมครับ